อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่าน ดิฉันซีนัทมหมัดนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในงานเสวนา ภายใต้หัวข้อกระบวนทัศน์การเมืองภาคประชาชน เพื่อสันติภาพสู่สันติสุขชายแดนใต้ค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا
มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็คือมุ่งไปสู่การสร้างสันติภาพสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นเรื่องของทุกคน โดยมีหัวใจหลักก็คือกระบวนการสันติภาพ กระบวนการรัฐสภา และการมีส่วนร่วมของประชาชน
สิ่งแรกที่ต้องทำให้ปรากฏก่อนนั่นก็คือสันติภาพตราบใดที่ไม่เกิดสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรายากที่จะทำให้เกิดสันติสุขระยะเวลาล่วงเลยมาแล้วประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วเราใช้ไปประมาณสักเกือบเกือบห้าแสนล้านแล้วเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆก็ถือได้ว่ายังไม่เข้าสู่สถานะปกติเราทุ่มเทไปอีกเท่าไหร่เราก็ยังไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรคือเราต้องแสวงหาความร่วมมือในการที่จะให้เกิดสันติภาพอย่างแท้จริง เมื่อเกิดสันติภาพอย่างแท้จริงมันจะนำไปสู่ความสันติสุขความเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเสนอให้มีการเจรจามีการพูดคุยกันผมเนี่ยเชื่อมั่นว่านี่คือแนวทาง ที่จะเป็นการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างถาวร
พื้นที่เราอุดมสมบูรณ์มากนะครับทั้งทะเลและบนบก สมบูรณ์มากปัญหาส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจทางการเมืองที่มีปัญหากันแต่อีกปัญหาหนึ่งก็คือทิศทางการนำต่างหากทางด้านเศรษฐกิจซึ่งไม่ถูกนำมาใช้ท่านรัฐมนตรีก็เลยประกาศนโยบาย ให้เปลี่ยน พื้นที่ จังหวัดชายแดนใต้ทั้งห้าจังหวัด ให้เป็นพื้นที่ความมั่นคงทางอาหาร
ถึงไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ว่าอย่าลืมว่าอ่าวปัตตานีน่ะสามารถที่จะหล่อเลี้ยงคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ ฉะนั้นปัญหาสารถะที่มันมีอยู่ในอ่าวปัตตานีน่ะมันก็เยอะ แต่ทีนี้น่ะพอผมก็ยินดีนะครับที่มีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีนโยบายในเรื่องนี้ที่จะนำสู่ให้คนในรอบอ่าวปัตตานีน่ะมีอาชีพที่ดีและก็มีรายได้ที่ดีขึ้น ถ้าสามารถที่จะทำตรงนั้นได้ น้ำก็จะลึกขึ้น ชาวบ้านก็จะออกว่าได้ดีขึ้น ผมอยากจะให้สมาชิกผมเทใส่คะแนนประชาธิปัตย์เลยครับ
ในมุมของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยอยากจะเห็นว่ามีกระบวนการอะไรที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ชุมชน บวกกับภูมิปัญญาที่มีอยู่ด้วยนะคะ อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถจับต้องได้นะคะ เหนื่อยสำหรับคนที่ทำงานภาคประชาชนนะคะ ไม่อยากจะเห็นการทำงานแค่ช่วงเวลานี้ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะ อยากจะให้มีโปรตลอดระยะเวลาที่คุณดำเนิน ภารกิจของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องไปตอบคำถามในอนาคต
ผมอาจจะกล่าวอัลกุรอานเป็นอายะอายะไม่ได้แต่ผมอธิบายได้ว่าไอ้อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไอ้วิสัยทัศน์ตัวเนี้ยมันก็คือการรวมร่างรวมความเป็นพี่น้องรวมความเป็นอุมมะตุวาฮิดะห์
Golongan setiap grup, setiap kelompok dak usaha di hari ni dengan kerajaan saat ni tu untuk nak bela nak sik rakyat. Kita ni biasa lalu, biasa lepas dalam medan. Berapa tahun di situ, berpuluh-puluh kali lah belaga dengan demo ni ni. Takdir Tuhan tak ni tu taruh nyawa lagi.
ผมจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่ของคนคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่ของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง แต่มันเป็นพื้นที่ของคนทุกกลุ่มของประชาชนทุกคน
การเมืองเนี่ยมันคือเครื่องมือของการรวมเป็นหนึ่ง และโดยเฉพาะไอ้เครื่องมือนี้เนี่ยเราคิดว่าในพื้นที่เองคาดหวังมากๆในการที่จะหาเครื่องมือหรือกลไกหนึ่งในการที่จะหลอมรวมสร้าง กลุ่มคนให้เป็นเอกภาพ เพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่นบีพยายามมาตลอดชีวิตของท่านเช่นเดียวกัน
วันนี้ผมมีความสุขมากที่สุดนะครับ ที่ตลอดที่เล่นอยู่ในการเมืองสามสิบปีเนี่ยเห็นคำหนึ่งนะฮะ Kedamaian Keamanan Kedamaian Keamanan menuju kebahagiaan ไม่งั้นพี่น้องเราจะไม่สามารถเข้าสู่ความเป็น kebahagiaan tak tak tak, tak boleh sampai kebahagiaan kalau tak ada kedamaian, tak ada keamanan, tak boleh. งานนี้จัดโดยเครือข่ายการเมืองภาคประชาชนชายแดนภาคใต้ เพื่อสันติภาพสันติสุข ซึ่งผมทำการเมืองมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนี่ไม่เคยเห็นมีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมจริงจังเหมือนครั้งนี้
สมัยที่ผมเป็นผู้แทนเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดอย่างนี้นะ ไม่ได้มีการถามไม่มีการตอบแต่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นนานเนี่ยนี่คือแนวทางที่จะเดินกับพรรคได้และผมจะจะเป็นตัวที่สนับสนุนให้พวกเราได้มีโอกาสอยู่ในขั้นกรรมาธิการวิสามัญ นะครับ แต่ว่าต้องเป็นเรื่องของพวกเรานะครับผมผมจะเสนอไม่ได้ต้องเป็นเรื่องพวกเราเสนอต่อพรรคขอบคุณครับ
ผมคาดหวังนะครับกับวงในวันนี้และก็เครือข่าย การเมืองภาคประชาชนในวันนี้ที่จะเป็นตัวกลางให้กับ พวกเราเนี่ยที่เป็นว่าที่ผู้สมัครเนี่ย ให้เป็นข้อมูล กลางกลางข้อมูลรวมข้อมูลทั้งหมดหลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์หยิบหยิบยกให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เป็นสสนะครับคิดว่าแต่ผมจะเอา
อินชาอัลลอฮ์
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไปพูดในสภา แล้วก็ให้เกิดเป็นรูปธรรมให้ได้เพราะเนี้ยผมอย่างนั้นผมในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เป็นว่าที่ผู้สมัครผมก็เฝ้ามองนะครับเฝ้ามองมาตลอดกับเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะอยู่ห่างไกลจากสามจังหวัดแต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นกระบอกเสียงได้
ซึ่งผมเองก็อยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้มานานนะครับ อยากจะเห็นวิถีชีวิตรูปแบบการดำเนินชีวิตของเราในระบบในรูปแบบเก่าๆ ตอนสมัยเรายังเป็นเด็กๆนะครับ อยากจะเห็นอีกครั้งหนึ่ง
เราจะแก้ปัญหาด้วยการพูดคุย ซึ่งเราจะต่อสู้โดยการใช้อาวุธนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่แนวทางแก้ปัญหาณปัจจุบัน ผมคิดว่าการเปิดพื้นที่การพูดคุยวันนี้นะครับ โดยภาคประชาชนนะครับ ผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแนวทางที่ตรงที่สุดนะครับ ผมเองมั่นใจในการนำของท่านนิพนธ์แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์การเมืองภาคประชาชนมีส่วนสำคัญที่สุดที่เราจะสื่อสารนะครับปัญหามาสู่ผู้แทนของเรา แล้วก็นำไปสู่กระบวนการในสภานะครับอินชาอัลลอฮ์ผมขออาสาทำหน้าที่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
Terima kasih semua pihak yang ikut serta dalam acara ini. Selamat jalan dan insya-Allah sukses masa depan.